เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังใหญ่ๆเลยครับบนพื้นที่กว้างขวางถึงหนึ่งไร่เลยนะครับมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้อีกด้านหลังก็วิวภูเขาหินปูนสวยงามมากครับเหมือนได้ไปเที่ยวรีสอร์ทเลยบรรยากาศดีวิวดีมีสองห้องนอนครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องนั่งเล่นด้วยวิวดีมีลมโชยเย็นสบายตลอดนะครับไม่แออัดไม่อึดอัดมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวอยู่อาศัยได้ราคาสุดคุ้มเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเองบ้านใหม่พร้อมพื้นที่หนึ่งไร่นะครับท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของได้วิวภูเขาสวยงามมากๆแต่ไม่เปลี่ยวไม่กันดารไม่ห่างไกลความเจริญห่างโรบินสันสระบุรีแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองอยู่ตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยน้ำไฟถนนครบทุกอย่างครับพร้อมระบบสาธารณูปโภคครบครันวิวดีมากครับสวยมากเหมือนอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยทีเดียวครับมีบ้านอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศดีหนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ